เรื่องเล่าแสนล้ำค่ากับเจ้ายักษ์สีฟ้าที่มาพร้อมกับตะเกียงวิเศษ เชื่อกันว่าตำนานอาหรับราตรีได้ถูกจารึกไว้ในความทรงจำของพวกเรา และไม่มีวันสลายไป บุคคลที่สร้างความทะเยอทะยานจนวันหนึ่งเขาได้เป็นพระราชา พวกเราจึงตั้งสมญานามเขาว่า อลาดิน
อาหรับราตรี ใต้ลำแสงจันทร์ฉาย ไกลเล่นแล้วพลาดพลั้งอาจล้มลงอย่างจันทิ้งร่างบนพื้นทราย
3 4เล่นระเบียบ เล่นระเบียบ เปิดสั้น5 6 5 6 7 8
เอาละอาลาดิน เจ้ายังเหลือพรข้อสุดท้าย หากเจ้าประสงค์สิ่งใดจงบัญชา
พรข้อสุดท้ายงั้นเหรอ งั้นถ้าข้าจะขอ ข้าขอให้ตัวเจ้าเป็นอิสระได้ไหม
เดี๋ยวอะไรกันนี่
เธอจะได้เห็นมากมาย ภาพหลากหลายจนแปลกเหลือใจ บินลอดเลี้ยวลอยอยู่เหนือใครเหาะเหินไปบนร่มอย่างนี้
โลกไม่สวยงาม
จงจ้องมองให้เต็มตา
อีกเป็นร้อย
ก็แค่กลั้นใจจะหายตัว
อยากจะเป็นเหมือนดาวตก
จะผืนดินใด ขอเพียงได้ออกท่องโลกใหม่กับเธอ โลกใหม่
เจ้าไว้ใจข้าไหม
ได้สิ
ฉันและ เธอ